แพทปอเคลียร์สถานะคบกันจริงไหม งานนี้มีคนเก็บอาการไม่อยู่ ต่างคนต่างออกมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันไปบ้างแล้วสำหรับคู่จิ้น แพท ณปภาตันตระกูล กับปอ อรรณพ ซึ่งทั้งคู่บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานต่อกัน แต่ทางด้านหนุ่มปอรับตรงๆว่าแพทนั้นตรงสเปคจริงๆ แต่ขอเวลาเรียนรู้ไม่รีบขยับสถานะ ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนออกรายการแฉ แน่นอนว่าต้องมีเคลียร์เรื่องสถานะที่หลายคนยังคงสงสัยและถูกจิ้นกันมาตลอดโดยเรื่องนี้ทั้งคู่ยืนยันว่ายังไม่ได้คบกัน ถามปอโสดมาสองปีแล้วหวั่นไหวกับแพทหรือเปล่า ปอตอบว่าไม่เชิงหวั่นไหวแต่แฮปปี้ แพทเล่าต่อว่าทางปอเขารู้สึกเกรงใจคนเก่าเรา ถ้าเป็นเราเลิกกันแล้วไม่มีเหตุผลที่ต้องเกรงใจกัน แรกๆมันมีข่าวของเราออกมา เขาค่อนข้างวิตก เราบอกว่าถ้าจะวิตกแทนเราไม่ต้อง ของเราคุยขาดไปแล้ว ซึ่งเขาก็ยังเกรงใจคนของปอด้วยปออธิบายว่ามีคนจับโยงแล้วไปเช็คอินไอจีแฟนเก่าตน หลังจากมีข่าวเหมือนเขา unfollow ไปแบบมีอะไรกันหรือเปล่า ในข่าวก็มีพาดพิงถึงเขา เขาเหมือนไม่ชอบให้คนมาพูดถึง เลยเคลียร์กัน เราเลยเกรงใจเขาในประเด็นที่มีคนไปพาดพิง ถาม move on ได้ไหม ก็คือได้ อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ก็มีเข้ามา แต่ยังไม่เจอที่รู้สึกว่าใช่ แพทเผยอีกว่าเราสองคนมีความคิดคล้ายกัน ถ้ามันจะใช่มันก็คงใช่ สมมุติเราคบกันจริงๆมันไม่แฮปปี้ ต้องทำงานด้วยกันต้องใช้เวลานานขนาดไหน กว่าจะมองหน้ากันได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว รู้สึกดีๆกันไปอย่างนี้จะดีกว่าไหม ก็มองเป็นเรื่องอนาคตไม่ได้ปิดกั้นเรื่องรักอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ